สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนัก ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สวัสดีผู้ที่สนใจทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับการ ค้าสลาก <laughs> ข่าวหนึ่งมา คุยกันนะครับ ยังไงคงต้องบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ ช่องของคุณครูสุวัฒน์นะครับ ช่องผมให้ความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษแล้วก็ให้ความรู้ทางด้านเกี่ยวกับการค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราจะมาดู ข่าวเกี่ยวกับการซื้อขาย ของ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ พวกที่มีโควต้านะครับเป็นกลุ่มโควต้านะครับ เรามาดูว่าข่าวมีว่าอะไรบ้างนะครับ เมื่อวันที่ 27 นะครับมีข่าวมา จากท่านโฆษกสำนักคณะกรรมการสลากนะครับ ได้ เผยแนวทางการจำหน่ายสลาก งวด 1 กับ 16 สิงหานะครับ เรามาดูว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมยังไงบ้างสำหรับ ผู้ที่มีโควต้านะครับ ส่วนวันที่ 1 กันยายนยังมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ลองมาดูนิดหนึ่งลองดูรายละเอียดนะครับ อ่านต่อ นะครับ บอกว่าสำนักงานสลากเผยงวด 1 และ 16 สิงหาคม 64 ออกรางวัลตามปกติ ส่วนงวด 1 กันยาตัวแทนจำหน่ายต้องลงทะเบียนออนไลน์ ใช้วิธีออนไลน์แล้วนะครับ แจ้งความประสงค์รับสลากไปจำหน่ายนะครับ แจ้งความประสงค์รับสลากไปจำหน่ายทางออนไลน์นะครับ โดยใช้วิธีออนไลน์แล้วนะครับ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนั่นเองนะครับ ลองมาดูว่า รายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ โฆษกคณะกรรมการสลากเผยแนวทางการจำหน่ายสลากงวด 1 และ 16 สิงหาคม 2564 จำหน่ายและออกรางวัลตามปกติ ส่วนงวด วันที่ 1 กันยายน 2564 กำหนดให้ตัวแทนจำหน่ายแจ้งความประสงค์ขอรับ สลากไปจำหน่ายนะครับ ต้องแจ้งความประสงค์ขอรับสลากไปจำหน่าย นะครับ แจ้งความประสงค์ขอรับสลากจำหน่ายผ่านเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ www.glo.or.th นะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 อันนี้ก็คือวันนี้เริ่มแล้วนะครับ วันที่ 1 สิงหา 28 กรกฎาคมถึง 1 สิงหา 2564 นะครับ และจะต้องชำระเงินเข้าค่าสลากภายในวันที่ 11 ถึง 18 สิงหาคมนะครับ 2564 นายธนวัฒน์พลวิชัยนะครับ กรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลกล่าวถึงการจำหน่ายสลากงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ว่าจะมีการออกรางวัลตามปกตินะครับอันนี้ 1 สิงหานี่ออกแน่นอนนะครับ <laughs> เห็นหลายคนถามจังเลยว่าออกไม่ออก <laughs> จะเลื่อนไม่เลื่อนอะไรเงี้ย ภายใต้มาตรการของรัฐบาลนะครับกระทรวงสาธารณสุขและคำสั่งของจังหวัดนนทบุรีอย่างเคร่งครัดได้แก่การ จำกัดจำนวนผู้ปฏิบัติงานในห้อง ออกรางวัลนะครับการจัดสถานที่นั่งห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร การจัดให้มีแผงกั้นระหว่างบุคคลนะครับการคัดกรองอุณหภูมิผู้เข้าร่วมออกรางวัลทุกท่านล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับก็ มี social distancing เหมือนกันนะครับกำหนดให้มีการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ ในห้องออกรางวัลตลอดจนทำความสะอาดอุปกรณ์รวมถึงจุดที่มีการสัมผัสบ่อยๆทุก 30 นาทีนะครับ ส่วนในงวด 16 สิงหาคม 2564 นั้นยังคงจำหน่ายปกติแต่หากในอนาคตรัฐบาลมีมาตรการที่เปลี่ยนแปลงคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลจะประชุมอีกครั้ง เพื่อพิจารณากำหนดแนวทางดำเนินการที่เหมาะสมต่อไปนะครับ สำหรับงวดวันที่ 1 กันยายน 2564 สำนักงานสลากจะให้ตัวแทนจำหน่ายทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคและนิติบุคคล แจ้งความประสงค์ขอรับสลากไปจำหน่ายผ่านเว็บไซต์นะครับ www.glo.or.th ตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมถึง 1 สิงหาคม 2564 นะครับ เพื่อแจ้งความประสงค์แล้วตัวแทนจำหน่ายต้องไปชำระเงินค่าสลาก ในวันที่ 11 ถึง 18 สิงหาคม 2564 หากแจ้งความประสงค์แล้วไม่ชำระเงินนะแจ้งแล้วไม่ชำระเงินค่าสลากภายในระยะเวลาดังกล่าวจะถูกบอกเลิกสัญญาเลยนะครับและตัดสิทธิการเป็นตัวแทน จำหน่ายหากมีข้อสงสัยประการใดติดต่อที่ call center นะครับมี call center มีเบอร์มาให้ นะครับนอกจากนี้สำนักงานสลากยังได้ขอให้ตัวแทนจำหน่ายสลากทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคประเมินนะต้องประเมินนะประเมินแล้วนะครับประเมินตัวเองนะครับประเมิน สถานการณ์และความสามารถในการจำหน่ายก่อนตัดสินใจแจ้งความประสงค์ขอรับสลากไปจำหน่ายนะครับต้องประเมินตัวเองด้วยว่าคิดว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันจะเป็นยังไงนะครับ จะ ขายได้มากได้น้อยขนาดไหนต้องเช็คตัวเองให้ดีด้วยนะครับเนื่องจากในแต่ละพื้นที่มีข้อจำกัดในการจำหน่ายแตกต่างกัน อาจทำให้การจำหน่ายไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้ และในขณะจำหน่าย สลากให้ปฏิบัติตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดและเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing อย่างเคร่งครัด เช่นการใส่ Face Shield นะครับสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับสวมถุงมือขณะจำหน่ายสลากและรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล 1-2 เมตรนะครับ โดยการปฏิบัติดังกล่าวจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ซื้อผู้ขายและสังคมส่วนรวม เพื่อควบคุม การป้องกันการเผยแพร่การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้การจำหน่ายสลาก ดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นข่าวซึ่งต้องมีการ แจ้งจำนวนผ่านเว็บไซต์แล้วนะครับของพวกที่ มีโควต้านะครับเป็นหวยที่มีโควต้า นะครับก็ต้องใช้วิธี แจ้งความประสงค์ว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับจะ ซื้อขายยังไงผ่านเว็บไซต์นะครับ ตอนนี้อันนี้เป็นข่าวนะครับตอนนี้ลองมาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะครับว่ามีการเริ่มหรือยังนะครับ ข่าวก็ถูกเอาวางไว้ที่แบนเนอร์นะครับแบนเนอร์ของ glo.or.th อันนี้ข่าวอยู่นี่นะครับ สังเกตนี้สำหรับผู้ลงทะเบียนซื้อขายจองล่วงหน้าสลากนะครับปกติเหมือนเดิมนะครับไม่เกี่ยวกันกับกลุ่มนี้นะครับ <laughs> อย่างเช่นพวก เพื่อนๆซึ่งอยู่ในกลุ่มการซื้อขายสลากซื้อจองล่วงหน้าเนี่ยนะครับผ่านธนาคารกรุงไทยนะอันนั้นปกตินะครับ ทำรายการจองได้ตามปกตินะครับไม่เกี่ยวกับกลุ่มนี้นะครับไม่เกี่ยวกับกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวจะมางงว่าเราอยู่กลุ่มไหน <laughs> นะครับอันนี้แบนเนอร์ครับ แบนเนอร์ถ้าคลิกเข้าไปก็จะได้รายละเอียดของข่าวเมื่อกี้นี้นะครับ ตอนนี้เราลองมาดูนะครับถ้าคลิกเข้าไปจะได้ข่าวนี้นะครับ ตอนนี้เราลองมาดูซิว่า ถ้าคลิกผ่านเข้าไปแล้ว หน้าที่มีการแจ้ง หน้าแจ้งความประสงค์จะเป็นยังไงนะครับ แบบแจ้งความประสงค์รับสลากงวด1กันยา2564ไปจำหน่ายนะครับ อันนี้เป็นหน้าแรกเข้านะครับหน้าแรกเข้าถ้าจะเข้าไปเพื่อ ลง ทะเบียนเพื่อ ซื้อนะครับเพื่อ แจ้งความประสงค์ในการซื้อจองสลากงวด 1 กันยาก็ต้องไปตามลิงก์นี้นะครับตามนี้ บอกว่าอันแรกเป็นเลขประจำตัวประชาชนหรือเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับเป็นเลขเดียวกันนะครับอันนี้ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็ต้องกรอกตรงนี้นะครับเลขที่โควต้าแต่ละคนก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็เอามากรอกใส่ เบอร์หมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับเสร็จแล้วก็คลิกหน้าต่อไปก็ไปสู่กระบวนการว่าจะเอาเท่าไหร่ นะครับส่งที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นผมไม่ทราบรายละเอียด นะครับอันนี้ก็เอาหน้าเข้ามาให้ดูนะครับ คิดว่า คงมีการพัฒนาในการจัดซื้อละนะครับโดย จะใช้ เว็บไซต์มากขึ้นนะครับมีการจองมากขึ้นมีการจอง เพื่อแจ้งความประสงค์ในการ รับไปขายว่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีใช้ ระบบเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ ก็ สั่งซื้อแล้วก็ไปจ่ายเงินคนที่ ไม่ไปจ่ายเงินก็ถูกตัดสิทธิ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ มาบอกข่าวไว้ เตือนไว้นะครับถ้าคิดว่ายังไม่ไหวก็ไม่ต้องแจ้งความประสงค์นะครับไม่ต้องแจ้งความประสงค์ว่าจะเอาอะไรไปจะเอาไปขายเท่าไหร่ นะครับส่วนถ้าเกิดว่าแจ้งความประสงค์แล้วต้องนะครับต้องไปจ่ายเงินนะครับต้องไปจ่ายเงินด้วยนะครับ ต้องไปจ่ายเงินด้วยพอจ่ายเงินแล้ว เราก็จะได้รับฉลากมาขายตามที่เราสั่งไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสั่งแล้วไม่ยอมไปจ่ายเงินนะครับ จะโดนตัดโควต้าเลยนะครับ นี่จากหนังสือนะครับจะโดนตัดโควต้าไป ก็ขอให้มาเตือนกันด้วยความ ระวังนะครับจะได้โอกาสนะครับ โอเค ช่วงนี้ก็คงมีข่าวเท่านี้นะครับเกี่ยวกับการซื้อขายสลากนะครับ ก็คิดว่าคงเป็นข่าวดีข่าวในการพัฒนาการจัดซื้อสลากนะครับเพื่อทำให้มันอะไรล่ะ การบริหารงานเรื่องการค้าสลากง่ายง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องวิ่งไปไกลไม่ต้องวิ่งไปไกลต้องไปศาลากลางเห็นต้องไปกันทุกเดือนเลยนะครับไม่ใช่ไปทุกงวดเลยไม่ใช่ทุกเดือนนะเห็นต้องไปรับกันทุกงวดนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าลำบากนะครับ กลุ่มนี้ก็จะลำบากพอสมควรนะครับ ก็ สำหรับผม มีข่าวมาคุยด้วย แค่นี้นะครับ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะครับขอให้มีความสุขเยอะๆนะครับร่ำรวยครับ ค้าขายสลากด้วยความสนุกสนานนะครับขอ ให้ ขายสลากงวดนี้หมดโดยเร็วนะครับ <laughs> งวดนี้เป็นอะไรซึ่ง เจอแล้วเยอะเยอะไปหมดเลยนะครับเยอะไปหมดเลยนะครับก็อาจจะ ขายไม่ค่อยดีกันนะครับก็ขอให้ขายหมดเร็วๆคนที่ เป็นสมาชิกช่องผมขอให้หมดเร็วๆก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมให้ด้วยนะครับบอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผม ครูสุวัฒน์นะครับให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำ เกี่ยวกับการค้าสลากกินแบ่งนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับการค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็ การสอนภาษาอังกฤษนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ Please.